ฟอร์ดเอเวอเรสต์ สองจุดศูนย์ นะคะ รถผู้ใหญ่ใจดีลูกค้าประจำนะคะ มีกี่คันกี่คันก็จะมาทำที่ร้านหมดนะคะ คันนี้มาเปลี่ยนแทนแคทนะคะ อันนี้คือแคทเดิมนะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็น
นี่แคทเดิม
ไทแคทใหม่
อันนี้เป็นแทนแคทใหม่จะใช้แบบดัดเห็นไหมคะเขาจะดัดตั้งแต่คอลงไปเลย
ใหม่ของนิโตะ อืมใช่ใช่ โอ้
สแตนเลสจะดัดได้มันต้องมีความหนานะคะ
โอ้ครับผม
เดี๋ยวให้ดูความหนาเห็นไหมคะ
อืมความหนาของเขานี่
นี่ ถ้าเลสบางมันจะดัดไม่ได้นะคะ
แน่
ดัดแล้วจะแตก อันนี้เป็นของนิโตะนะคะ อ่า
ตัวนี้ตัวล่าสุดของ
อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของฟอร์ดตัวนี้นะคะ ฟอร์ดเอเวอเรสต์
เล่นแล้ว
เครื่องสองพันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ ค่ะฟอร์ดเอเวอเรสต์นะคะ ตอนนี้ใส่แทนแคทเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่แทนแคทเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะข้างล่าง นี่ค่ะ ใส่แทนแคทนะคะ แล้วก็อันนี้ภาคเดิมยังไม่ได้ผ่านะคะ ฟอร์ดเอเวอเรสต์สองพันนะคะ เครื่องสองพันนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ
ไอ้รวยมึงเห็นคนสวยไม่ได้ไง เด็กๆ
นี่ค่ะ เสียงก็ไม่ดังนะคะ เปลี่ยนแทนแค่อย่างเดียวนะคะ เสียงจะออกดูๆแน่นๆนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้าประจำนะคะ มีกี่คันกี่คันก็มาทำที่ร้านหมดนะคะ ออกมาปุ๊บต้องมาเปลี่ยนทุกทุกคันนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าใจดีนะคะ ขอบคุณค่ะ